สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันฟอร์ดโปรโมชั่นวันนี้เราอยู่กับเจ้ากระบะแคปเกียร์ออโต้ของ Ford เราเลยนะครับ ตัวนี้ Ranger XLS นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ออโต้รุ่นเดียวของ Ford เราเลยนะครับ ราคาจัดจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 814,000 บาท ตอนนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นราคาพิเศษนะครับ ตัวรถเป็นปี 2025 นะครับ ราคารถเหลือเพียงนะครับ 649,000 บาทนะครับ มีส่วนลดให้สูงถึง 165,000 บาทเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่านะครับว่ากระบะแคปเกียร์ออโต้ของรถ Ford เรา XLS นะครับแบบเดิมๆ สีขาวคันนี้นะครับ ตัวรถมีเทคโนโลยีมีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็คุ้มค่าน่าใช้เพียงไหนนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยนะครับ เริ่มจากในส่วนของตัวรถ Ford เลยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับที่เรามีให้มาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ได้กระจังหน้าที่มาพร้อมกับโลโก้ Ford แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวบริเวณกระจังนะครับที่เป็นแผงรังผึ้งนะครับทำสีกาไฟนะครับสำหรับเส้นขนานนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็แผงรังผึ้งเป็นแบบสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ทำให้ลมเข้าที่ด้านหน้า แล้วก็กระจายออกที่ครีบระบายความร้อนด้านข้างให้ด้วยนะครับสำหรับจุดต่อมาไฟหน้านะครับ เราได้ไฟหน้าเป็นแบบ LED มาให้แล้วนะครับ ตัวนี้พร้อมกับ Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ รูป C-Clamp เอกลักษณ์ของ Next Gen เราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาขับขี่ก็ติดให้ตลอดเวลานะครับนี่ครับตัวนี้ก็ในส่วนของโคมไฟหน้าของเรานะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วคู่หน้าพร้อมระบบเวลาหักเลี้ยวพวงมาลัย ไฟตัดหมอกติดให้เองอัตโนมัติ และที่สำคัญไฟหน้าของเรามีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ หรือไฟหน้าออโต้ให้แล้วด้วยนะครับกันชนด้านหน้าของเขานะครับก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถ มีห่วงลากจูง 1ตำแหน่งนะครับอยู่ที่ทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถนะครับสามารถเอาไว้ใช้ในการลากจูงได้เลยนะครับนี่ครับตัวบริเวณด้านหน้าของตัวรถ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับ จุดต่อมานะครับก็บริเวณด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีคิ้วล้อนะครับเป็นขนาด 3 นิ้วสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับลายใหม่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ two-tone สีดำตัดกับสีเทากาไฟนะครับนี่ครับมาพร้อมกับตัวยาง Bridgestone นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยาง HT นะครับสเปคยางอยู่ที่ 255/70 R17 เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนั่นเองนะครับมีดิสเบรกด้านหน้าด้านหลังเป็นดรัมเบรกมีครีบระบายความร้อนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของช่วงล่างของเรานะครับก็จะเป็น ABS นะครับตัวนี้นะครับมี ABS ให้นะครับป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรกนะครับเรียกว่าความปลอดภัยครบถ้วนเลยนะครับครีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับกระจกด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างนะครับแล้วก็ในส่วนของเลนกระจกปรับเลนแบบไฟฟ้าพับเก็บยังเป็น manual อยู่ตัวกระจกก็จะเป็นแบบสีดำด้านแบบนี้นะครับรวมถึงเบ้ามือจับเป็นแบบสีดำบันไดสีดำนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวรถนะครับก็จะเป็นแบบ Open Cab แคปเปิดได้นะครับนี่ครับแคปเปิดได้แบบนี้เลยนะครับนี่ครับพอกางออกมาก็สามารถใส่ของแบบชิ้นใหญ่ได้นะครับด้านหลังเนี่ยเราจะมีเบาะแคปให้เอาไว้วางของหรือไว้นั่งด้านหลังได้ด้วยนะครับตรงด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บของแล้วก็ช่องเก็บแม่แรงนะครับ ตัวเบาะเขานะครับภายในก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับข้อดีของเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเวลาเราจอดรถตากแดดขึ้นรถมาเนี่ยนะครับตัวรถก็จะไม่ร้อนมากเกินไปนะครับก็สามารถนั่งได้เลยนะครับและที่สำคัญเบาะรถฟอร์ดของเราเนี่ยเวลามีน้ำหกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวเบาะก็จะไม่ได้ดูดซึมน้ำสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะครับแต่ลูกค้าต้องการอัปเกรดเป็นเบาะหนังก็สามารถแจ้งบอกได้เลย ภายในของตัวรถนะครับตัวเกียร์เขาเป็นหัวเกียร์แบบสั้น 6 สปีด ปรับโหมดการขับขี่ได้ 4 โหมด มีระบบ Start Stop มาให้ตัวนี้รองรับ Euro 5 เรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลก็จะทำสีเป็นสีดำด้านแบบนี้ทั้งคันเลย หน้าจอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะครับ มีช่อง USB ให้ 2 ช่องนะครับ ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ สั่งสตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งของตัวรถได้นะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวอันพารับชมด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะครับนะครับ ด้านท้ายนะครับ ชนิดน้ำมันของเราก็จะเป็นแบบดีเซลนะครับ เต็มถังจุได้ 80 ลิตร การประหยัดน้ำมันหรือการบริโภคน้ำมันของคันนี้นะครับ บริโภคน้ำมันอยู่ที่ 14.3 กิโลลิตรนะครับ ตัวนี้เป็นระยะในเมืองและนอกเมือง ถ้าเราขับทางไกลยาวๆนะครับ สามารถทำระยะทางได้ถึงประมาณ 15 กิโลลิตรได้เลยนะครับสำหรับรถฟอร์ดเรา บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันนะครับ ขอบกระบะทั้ง 3 ด้านนะครับมีมาให้เพื่อที่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยอุปกรณ์หรือว่าชิ้นงานของเรานะครับที่เราวางพาดกับตัวรถเนี่ยก็จะไม่ครูดกับตัวรถนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ฟอร์ดมีกล้องมองหลังนะครับจากโรงงานมาให้แล้วภาพคมชัดมากๆนะครับตัวนี้สติกเกอร์แจ้งรุ่นนะครับว่าเป็น XLS ไฟท้ายยังเป็นแบบไฮโดรเจนอยู่หรือหลอดสีส้ม กันชนท้ายมีมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบสีดำล้วนเลยนะครับสำหรับการบรรทุกของเรานะครับพื้นที่ในการบรรทุกเนี่ยนะครับรองรับการบรรทุกได้เดิมๆได้ 1.3 ตันกันเลยทีเดียวนะครับ พื้นกระบะของเขานะครับก็จะเป็นลอนแบบเรียบนะครับเวลานั่งเนี่ยก็จะไม่เจ็บก้นด้วยเผื่อกรณีที่ต้องใช้ในเวลาการนั่งนะครับแล้วก็หรือในการวางของเนี่ยสามารถวางไม้พาเลทนะครับขนาดอุตสาหกรรมได้เลยนะครับขึ้นรถโฟล์คลิฟต์นะครับวางไม้พาเลทบนรถฟอร์ดเราได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ด้านท้ายของตัวรถยางอะไหล่มีมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้ขับขี่กันนะครับฝั่งผู้ขับขี่นะครับนี่ครับพวงมาลัยของเรานะครับเป็นแบบไฟฟ้ามาให้แล้วปรับได้4ทิศทางนะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทมาให้แล้วนะครับไฟหน้าเป็นแบบออโต้นะครับหน้าจอเรือนไมล์แสดงค่าการขับขี่ต่างๆนะครับไม่ว่าเราเปิดฝากระโปรงหน้าก็มีการแจ้งเตือนนะครับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยก็มีการแจ้งเตือนนะครับเรียกว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะครับสำหรับรถฟอร์ดเราถุงลมนิรภัยมีมาให้2ลูกนะครับคู่หน้าของเรานะครับเดี๋ยวเราพารับชมจุดต่อมานะครับสำหรับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าของเรานะครับตัวนี้นะครับรถฟอร์ดของเรานะครับสำหรับตัว Next Gen นะครับเราก็จะมีการแยกนะครับในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าของเรานะครับก็จะเป็นฝั่งในส่วนของที่เป็นในส่วนของของเหลวนะครับก็จะมีน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับในช่องสีน้ำเงินแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นน้ำหล่อเย็นนะครับน้ำมันเบรกนะครับก็จะมีระดับบอก max min นะครับว่าระดับของเขาใกล้หมดแล้วหรือยังนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวครอบนะครับห้องเครื่องยนต์ของเรานะครับตัวนี้ การวัดน้ำมันเครื่อง ช่องใส่น้ำมันเครื่องนะครับ แบตเตอรี่ของ Ford เราให้เป็นแบบ AGM นะครับ เพื่อรองรับการใช้งานแบบไฟสูงมาให้ด้วยนะครับ กล่องฟิวส์ต่างๆของตัวรถนะครับนี่ครับ รถ Ford สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรด้วยนะครับ ก็คันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับรถนะครับที่ใช้ในครอบครัวนะครับหรือใช้ในกิจการนะครับใช้ในไร่ในสวนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยโปรโมชั่นราคาดีมากๆ ได้รถกระบะนะครับที่เป็นแคปเกียร์ออโต้ไว้ใช้งานนะครับราคาพิเศษเพียง 649,000 บาทนะครับหรือโปรโมชั่นเรามีโปรโมชั่นออกรถเริ่มต้นเพียง 9,900 บาทนะครับอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนทักเข้ามาหาอันได้เลยนะครับอันแนะนำการออกรถทำให้เป็นเรื่องง่ายเพราะมีบริการนำรถไปส่งให้ถึงที่ทุกที่ทั่วประเทศด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันฟอร์ดโปรโมชั่นด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ